ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับจะมาเอาผึ้งกันครับ ทางนี้ตีไปกลางเลยนะครับ กลางก้นก็ได้ประมาณ5 ขวดครับ เว้นตัวมันไว้ครับนี่ครับก โกนหัวน้ำก็เว้นไว้นิดหนึ่งกันครับกลางก้นก็ นี่ครับมันก็ต่ำโตมามั่งนะครับ นี่ครับจะเข้าไปลุยได้ครับว่า จะต่ำ โกนหัวน้ำเพิ่มบ้างไหมครับ กับบุกครับ ตัวครั้งนี้ครับ ด้านล่างผมมีน้ำยุ่งครับเลยก้าวไปตึงใจครับ ครับเพิ่งตื่นแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวโดนควันไปมั่งนะครับ ครับผมมาช่วยมันครับ นี่ครับช่วงนี้ผม นี่ครับตีโดยที่ผมตัดไปนะครับก็ก้อนได้ประมาณ5 ขวดครับ ก็ตัดมาแบบนี้ครับมันก็ทำโตไปมั่งเลยนะครับ นะครับผมจะเควกกันดูครับไม่รู้มีไหมครับมาลุ้นนะครับ นี่ครับก็ทำโตมาบ้างครับพวกน้ำครับก็ลืมทำโตไปก็เตะก็ไม่เต็มครับ ช่วงโตก็ มีครับ ครับดอกนี้ก็ตรงโก้นะครับ นี่ครับตำน้ำตลอดกิ่งนะครับ ตำกาน้ำก็ไม่หมาครับแต่ก็พอจะได้ครับ กับผมก็ไม่รู้ว่ามองกินกันไหมครับ ผม ตั้งตรงนะครับกิ่งไม้ผุนะครับ นะครับบังควันนิดนะครับ รอบนี้ต้องก้อนนะครับ ตัวเว้นไว้ตัว พึ่งได้ออกมั้งเลยครับรอบก่อน รอบนี้เลยก็ตัดครับ ทำยาตะกี้กับไปเดี๋ยวตุ้งผมเลยนู้นก็จับไปรังนะครับ ผมตีเป็นกบก่อนครับ ตัวน้ำไม่หมางนะครับก็ ใส่ทุ่งครับ ทีเลือกก็จะได้ทุ่งครับ ตัดร่างของคนครับ เดี๋ยวจะทำไม่ยากครับ นี่ครับผมรังตัวอ่อน ส่วนนี้ครับจะเป็นผึ้งตัวผู้นะครับจะไม่ถอยครับตรงนี้ครับ นี่ครับผม จะเป็นตัวผู้ครับตรงนี้ครับ ผึ้งตัวเมียครับติดต่อยครับผึ้งตัวผู้จะไม่ถอยนะครับ นี่ครับมาเล่นครับ นี่ครับ ผึ้งแบบนี้ครับตีมันจะเป็นตัวแบบนี้มันจะคือตัวผู้ครับ มันจะไม่ถอยครับมันจะบินวือวือแต่วีวีนั่นคือถอยครับตัวเมียครับตัววีวีครับ โอเคครับก็ วางก่อนนะครับอันนี้ ผึ้งไม่ไก่ออกนะครับ กบไม่ไก่มีควันเลยครับ ต้องตัดเชือกออกนะครับ ตัดเชือก กบจะได้ร่วมร่วงครับกล้วยจะได้กินหายครับ ก็ไปนะครับปากไม่ชัดครับ ที่กับตัดน้ำผึ้งครับ วันนี้ได้ทุ่งครับ กับคนนี้ด้วยครับ นี่ครับผมก็ตัดได้ตุ้งครับชิ้นนี้ครับ มีลูกการังไว้นะครับประมาณครึ่งกิโลนะครับ นี่ครับเลยครับ ส่วน อาทินี้ครับอาทิที่กิ่งนี้ครับผมก็จะพาไปปั้นครับเพราะมันไม่ขายด้วยแล้วครับอันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวได้ตั้งนะครับอันนี้พาไปปั้นครับ ถือว่าขึ้นมาด้วยเลยครับโดยตำลำบากครับ ตัดครับได้ไม่มาครับแต่ก็ ผมมีบ้างครับ นี่ครับผม จุงครับ ก็มีตัวติดอยู่ตาโน้นครับผมไม่ได้กวาดแต่เดียวครับเลยมาเห็นครับเลยเห็นอยู่ด้านนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวครับตัวนี้ก็จะมีบินออกมาครับซึ่งเดี๋ยวผมตัดรังได้ตั้งด้วยครับ ถ้าปวดทิ้งไว้เดี๋ยวก็เสียดายครับ มันครับรัง นี่ตัวมาก็เต็มนะครับรัง การเล่นลงไปชิ้นนึงนะครับ นี่ครับได้ไม่มาครับแต่ก็ ป้าไปรับป้าไปย่ำกันได้ครับ ป้าไปจุ่มน้ำผึ้งกินกันด้วยครับป้าไปรับกินกันด้วยครับ นี่ครับเป็นไหนครับ ได้ตรงเป็นนะครับ กระเต็มถ้วยครับ นี่ครับเป็นที่ตรงครับไม่ไก่เต็มแต่ได้ครับ แต่ก็โอเคครับผมมีอะไรกินครับ การรู้ว่า มาตัดดอกโจ้นะครับวันนี้ก็นี่ครับได้ นี่ครับวางกบก่อนครับ นี่ครับได้ตัวอ่อน มันจ้องเป็นนะครับ นี่ครับมาจุ่มครับ นี่ครับส่วนนู้นก็เป็นก้อนหัวน้ำครับจ้ามจินที่จินทางในป่าผมครับตัวนู้นผมปลาไปจ้องครับ เขาจ้างไว้นะครับ ก็เลยต้องประกองให้ดีช่วยครับ ช่วงนี้กินนะครับ นู้นครับตัวอ่อนครับเดี๋ยวผมลงมาเก็บครับ นั่นครับกินนั่นครับ ชิ้นเล็กนะครับตี99ครับ ก็ นี่ครับเลยครับจังเกตอยู่ที่นี้นะครับ ที่กลางที่ตรงก็ได้โปรดมควรนะครับ ครับตัวพึ่งก็ได้ออกไปมั่งเลยนะครับผมต้องขอตัดนะครับกลางที่ตรงครับเพราะมีรังนี้มีตัวกินน้ำหมาครับ เลย เพื่ออย่างมีอีกรังนะครับเลยต้องตัดรังนี้ออกครับจะได้หารังอื่นต่อครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปผมนะครับขอบคุณมากๆครับ นี่ครับที่ได้ครับก็โปรได้กินครับวันนี้ครับขอบคุณครับ